อ้าวฝนตก น้ำเปี่ยมบ่อเลย <laughs> เดี๋ยวต้องเอาออกละเดี๋ยวน้ำล้น เดี๋ยวออก ล้นออกจากบ่อ เดี๋ยวก็จะพากันนอน ตาย โดยไม่รู้เหนือรู้ใต้ ล้นออก น้ำจะล้นบ่อ เดี๋ยวต้องตักออกพอละ โอ้เกิดลูกเยอะเลย เกิดลูกเยอะแพร่ เหลือเจ้าสีส้มตัวเดียว เหลือเจ้าสีสอด เหลือปลาสอดตัวเดียว บัดดี้เข้าไปละ บัดดี้ชิงหนีไป เกิดในภพใหม่ละ ให้อาหารปลานะครับเช้านี้ครับ เสสังมังครังยาจามิ ทานังสีลังยาจามิ เหมือนกันนะ ทานังสีลังยาจามิ การทานคือการให้ แม้จะให้สิ่งเล็กๆน้อยๆก็เป็นการ ให้ที่เกิดจากใจ เป็นการลดความ อยากลดกิเลส ลดตัณหา ลดความอยาก ความโลภโกรธหลง ปลงได้วางได้นะเป็นสุขนะ คิดได้ปลงได้เป็นสุขนะ โอ้นี่ โรยดอกไปแล้ว โรยดอกไปแล้วต้นนี้ โอ้เสน่ห์จันผา สวยอุรา งามตาดีครับ ต้นนี้ทรงสง่านะ หน้าบ้านนี่สวยงาม หาไม่มีที่ไหนเนี่ย สารพีมีต้นนี้ต้นเดียวนะ หนึ่งเดียวในสารพีนี่ที่ต้นทรงสง่าอย่างนี้ บ่อนี้ โอ้น้ำดำ ต้องเปลี่ยนน้ำละ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กัน นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อนี้เขาอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำใหม่ให้นะลูก มันหยุดก่อน วันนี้บ่ตัน วันนี้บ่ตา คำเมืองว่าวันนี้บ่ตา แปลว่าบ่ตันนั้น <laughs> มาไม่พูดจานะ อันเดียวกันนั้น <laughs>